วิธีเริ่มต้นเป็นอาชีพนักปิดการขายแม้คุณจะยังไม่มีประสบการณ์ครับ หลายๆคนดูเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจมาดูคลิปผมมา แล้วบอกว่าอยากจะเป็นนักปิดการขาย แต่ยังไม่มีประสบการณ์ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีครับ คลิปนี้มีคำตอบครับทำไมผมถึงบอกว่าการเป็นนักปิดการขายเป็นเรื่องที่ดีครับ ข้อที่1ฮะเป็นอาชีพที่รายได้ขึ้นกับ ผลลัพธ์ครับรายได้ไม่ได้ขึ้นกับเวลานะครับ ถ้าคุณทำงานทำงานทำงานปิดแต่คุณปิดไม่ได้ คุณก็ไม่ได้ตังค์แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณเก่งแล้ว คุณปิดได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น คุณก็จะได้เงินครับมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยอาจจะได้เงินจากค่าคอมมิชชั่นหรืออาจจะได้เงินจากกำไรของสินค้า ถ้าคุณขายสินค้านั่นเองครับ ข้อที่ 2 ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นงานที่ไม่ต้องใช้ปริญญาครับถ้าคุณเป็นวิศวกรจะต้องใช้ปริญญา คุณเป็นหมอต้องใช้ปริญญารายได้ดีแต่ต้องใช้ปริญญา ข้อดีข้อที่ 3 คือไม่ต้องใช้ทีมครับ มันเป็นความสามารถส่วนตัวล้วนๆคุณสามารถเริ่มต้นได้เลย หลายคนบอกว่ามากคนมากความ ดังนั้นอะไรที่มันเริ่มต้นได้ง่ายดีกว่าครับ คุณสามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียว แล้วก็ข้อที่ 4 คือ คุณสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้ ตอนแรกคุณทำแบบโซโล่เดี่ยว แต่พอคุณเก่งแล้วมีความสามารถมากขึ้นแล้วเนี่ย คุณสามารถต่อยอดเอาสินค้ามาขายเปิดเป็นธุรกิจ หรือว่าสร้างทีมของคุณต่อไปในอนาคตได้ครับ และคุณจะเริ่มต้นยังไงถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ ทำแบบนี้ครับ ข้อที่1ครับ ให้คุณไปทำปิดการขายให้กับองค์กรการกุศลครับเป็นงาน volunteer ต่างๆเป็นการ raise fund หรือว่าเป็นการระดมทุนครับขายของให้กับการกุศลครับ การที่คุณไปของให้การกุศลแน่นอนเขาเป็นการกุศลเขาไม่ได้ require ประสบการณ์อะไรมากมาย แต่การที่คุณเข้าไปคุณจะได้ฝึกประสบการณ์ของตัวคุณเองครับ เจอคนมากหน้าหลายตา คุณจะได้ฝึกการตอบคำปฏิเสธครับ นี่คือข้อที่1ครับข้อที่2ครับคือให้คุณไปทำในลักษณะของฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์คืออะไรครับฟรีแลนซ์คือการเข้าไปอาสาขายโดยที่ ไม่รับเงินเดือน คือการที่คุณจะเข้าไปขายให้กับองค์กรที่เขาต้องจ้างเงินเดือนคุณอย่างน้อยเนี่ย 9,000 หรือ 13,000 15,000 เนี่ยเขาจะต้องถามประสบการณ์ของคุณครับว่าคุณมีประสบการณ์นี่นี่นี่ไหมเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาจะต้องจ่ายเงินคุณเป็น fix rate ทุกเดือน แต่ถ้าเกิดคุณเข้าไปฐานะเซลล์ฟรีแลนซ์ถ้าขายได้ ก็ได้ค่าคอมถ้าขายไม่ได้เขาก็ไม่ต้องเสียอะไร แบบนี้ครับ ทำให้เขาตัดสินใจให้คุณเข้าไปร่วมทีมเขามากขึ้นครับ และ ข้อที่ 3 คือขายในแบบ drop ship ฮะ drop ship เนี่ยครับคือการขายสินค้าที่ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อสินค้านั้นมาขาย คุณแค่ ขาย พอเขาโอนเงินมาปั๊บ บางทีก็จะโอนให้กับตัวคุณ บางทีก็โอนให้กับเจ้าของสินค้าเลย แล้วเขาก็เจ้าของสินค้าส่งของให้กับลูกค้า คุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นครับ ตรงนี้คือวิธีการขายสินค้าแบบ dropship นั้นการเริ่มต้นอาชีพนักปิดการขาย โดยที่คุณแม้ยังไม่มีประสบการณ์ครับ คือทำ3อย่างฮะ1ก็คืออาจจะเป็นองค์กรการกุศล 2 คือไปเป็นฟรีแลนซ์3คือทำ dropship ครับ ถ้าคุณสนใจวิธีการเป็นนักปิดการขาย คุณสามารถเรียนเบื้องต้นนะฮะได้ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit มีหลายวิดีโอที่พูดถึงเรื่องนี้ คุณสามารถเข้าไปดูได้ หรือถ้าคุณต้องการเรียนเชิงลึกกับการเป็นนักปิดการขาย คุณสามารถเข้าไปดูได้ที่ คอร์ส Master SaleCloser สุดยอดนักปิดการขาย ซึ่งเราก็จะบอกวิธีการเรียนนะฮะว่าจะต้องทำยังไงจะเป็นนักปิดการขาย คุณต้องรู้จิตวิทยาลูกค้ายังไงบ้างในคอร์สคอร์สนั้น ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ ทุกวันในเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันเวลา 7:30 นถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถแอดไลน์ที่ @banksupakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ